โอ้ยดีครับ ก็ กลับมาอยู่ด้วยกันใน Tom Clancy Division part ที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้จำไม่ได้แล้วช่างมันเถอะนะครับ ไม่ใช่ช่างมันเถอะหมายถึงว่า ก็ ดูกันเอาแล้วกัน
Understood.
<laughs> จำไม่ได้แล้ว
Yes, ma'am. Yeah, I was in the dark zone when we pulled out. Yeah, I'm okay to talk about.
ไหนอ่ะ ไหนวะอ๋อเนี่ย อืม
He's dead already.
อืม
They got my pen.
อืม อืม อืม
Here goes.
อืม สไน
You're just wasting my time, asshole.
อืม นี่ไงแล้ว อ้าวเฮ้ย เยดกระสุนดีเลย อือหือ อือหือกระสุนดีเลย อืม เซิร์ฟน่าจะมีปัญหาอีกแล้วนะครับน่าจะคนเยอะจัด น่าจะแบบว่าคนเยอะจัด อืม เอา ทำไมเปิดไม่ได้วะ
Hey, no weakness. You got no chance. We gotta force them out. You better pull that trigger. I got him!
อื้อหือกระสุนเดินทางเป็นวิอ่ะ
Damn you!
ปึ๊บ อือฮึ อือฮึ
Get off our turf!
เอ้าวิ่งอีก
I love an unfair fight. This is our town!
เฮ้ยหัวโผล่
Not even breaking a sweat.
เฮ้ยแมงโผล่ เนี่ยมีค้างมีค้าง จะสังเกตเห็นว่าระเบิดมันด้านนะจริงๆมันไม่ได้ด้านนะมันค้างนะครับ เซิร์ฟมันเกิดอาการ lag เนี่ยเห็นว่ายิงไปแล้วนะ น่าจะหลุดนะครับ <laughs> อัดมา4 ทีก็หลุดอีกแล้วเหรอ ไปแล้วมันค้างเราก็วิ่งเข้าไป ค้างแล้วก็วิ่งค้างแล้วก็วิ่งเข้าไปวิ่งเข้าไป
He's fucked, make no mistake. We'll kill you. Don't let him hide like that. Come on, no letting up.
ยิงอะไรวะเนี่ย
Shit, I need to reload. Get that fucker out of cover. We'll kill you.
เราก็สังเกตเห็นว่ามันปึ๊ดปึ๊ดปึ๊ดแล้วมันก็
Get that fucker out of cover. Cover me for a sec. Away! Taking that shit out!
ถึงเซิร์ฟจะกระตุกแต่ความสามารถเราก็ไม่ได้ลดลงนะครับ เป็นไงคุยหน่อยคุยหน่อย ไม่ไปดูตรงนี้ก่อนนี่ไงกระเป๋า บอกของดีๆหน่อย
I spy with my little eye someone beginning with fucked.
นะ นะครับ
Yo, Rikers, we got some more uniforms on that turf. Whoever can hear this, whoever can see the flares, head to the rooftop.
แต่ก็แรม
It's party time.
โอ้ผมว่า27ตายแล้ว ไม่เป็นไร เอาอีกจึงนึง ไม่ได้จะออกไม่ได้จะออกไม่ได้จะออกจะมีกระสุน ไหนๆก็ไหนๆแล้ว เวลาเบื่อเวลาเซิร์ฟค้างนะครับ เอาเถอะ บ่นไปก็ไม่ได้ช่วยอะไร กว่ากระสุนจะเดินทางถึงเป้านะครับ โคตรนานอ่ะ
Warning. Hostiles incoming.
นะแต่สังเกตเห็นว่ามันปุ้งปุ้งปุ้งมันก็จะโดนปึ๊ดเดียวนะครับทีเดียวตาย <laughs> จริงๆมันน่าตายตั้งแต่ดอกสองดอกแรกแล้วล่ะ
They coming. Everyone's coming.
Gonna take your fucking beating! Time to earn your place! Might as well give up now!
นะกว่ากระสุนจะเดินทางถึงหัว โดนไหมวะไม่โดน จริงๆระยะแค่นี้ลั่นปุ๊บมันต้อง headshot นะครับมันต้องแบบว่าปึ๊ดเลยนั้นเดี๋ยวไม่แม่ง ปุ้ง ปึ๊ด <laughs> กว่าจะปึ๊ด ไอ้บ้า
You having fun with my boys? We got more coming.
ปุ้ง ปึ๊ด
That fucker out of cover! Yeah! Come on, no letting up! Got this! We'll kill you! He's fucked! Kill you! We got this! Take the shot! Make no mistake, we'll kill you! Grenade out!
ปลาถึงด้วยเหรอวะ แน่ระเบิดด้านระเบิดด้าน เฮ้ยหัวโผล่ เฮ้ยหัวโผล่ เฮ้ยหัวโผล่มันยิงโดนไหมวะเนี่ย โอ้ย ดูมัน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 ไม่ตายดูมันไม่ตายมันเอิด
Hey, you ain't got.
damage เป็นล้านอะบอกเลยเมื่อกี้ที่โดนไปน่ะ เดี๋ยวนะไอเสียงปิ๊บปิ๊บนี่มันอะไร มันอยู่ตรงไหน ข้างในใช่ไหมนั่นไง โอเค ปิ๊บปั๊บปิ๊บปั๊บ ปิ๊บปั๊บ ปิ๊บปั๊บปิ๊บปั๊บทั้งวันปิ๊บปั๊บ ปิ๊บปั๊บปิ๊บปั๊บ เดี๋ยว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 ดีนะแค่วิ่ง ปิ๊บปั๊บปิ๊บปั๊บ
Don't go soft on me!
โดนไปแล้วนะครับนะเมื่อกี้ เอาเวิร์ด อันนี้โดน อันนี้โดน เห็นไหมบอกแล้วว่าโดน <laughs> เมื่อกี้เห็นว่ามันกระตุกนะครับมันกระตุกมาก เป็นปัญหาอย่างหนึ่งของ
Okay, what just lit up? Huh. Looks like a test dish. Checking for signal strength. Well, one of those engineers must have a clue.
เฮ้ยแม่งหลบ
Looks like he's running a triangulation. Overkill, but hey, it's good to have standards.
กระสุนเพิ่งถึง เป็นไงล่ะ อึ้งไหมล่ะอึ้งไหมล่ะ
Don't take no this, not even breaking a sweat here. Don't let up. They gotta come out sometime.
เฮ้ยหัวโผล่
I kill fools like you in my
สักครู่ ขึ้นข้างบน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  ขึ้นข้างบน โอเคไหมโอเค พี่ JTF Engineer เปิด
Oh, thank God. Thank you. Thank you.
No problem bro
Is everyone else dead?
<laughs> อะไรมัน no problem no problem
I didn't break my gear. Thank God. Hello? Hello, anyone copy? This is John Reese. Oh, shit, what am I doing? We need to get out of here. We need to go now.
Reese, this is Paul Rhodes. We need that antenna patched and secured, and you just got elected to do it. You copy?
Yeah, I copy, but these people, they're monsters. They'll kill us.
John, John, I need you to take a deep breath and find your balls. And when you find them, finish the fucking job.
Okay. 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 This is easy. This is fine. I got this.
ต้องคุ้มกันจนกว่า ไอ้พ่อหนุ่มคนนี้เขาจะซ่อมเสร็จ
Warning. Hostiles incoming.
นั่นไงมาละ มาจากทางไหน
That ain't much of a contest now, is it?
เฮ้ย โอ้โห Headshot headshot
That got us a kill.
เฮ้ย เดี๋ยวดิ เลือดเด้งไม่ทัน เฮ้ย
I need to reload. Taking that toy away.
It's going pretty good, but if you can stop me from getting shot at, I'd really appreciate that.
อะไรของมันวะ
Warning. Hostiles incoming.
มาอีกแล้ว
Gonna rush him. It's a clean shot. No mistake. We'll kill you. He's fucked. Pull that trigger. You can't last much longer. Here we go. Just die already.
อะไรวะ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 ฮะอะไรวะฮะ จะแหลกก็ให้มันน้อยๆหน่อย
Everything's okay. Not much more to do.
Warning. Hostiles incoming.
ข้างหลังเหรออ๋อ เอออ้าวอ้าวโยกโยกมีโยก มีโยกมีโยก
Careful of that gun.
This hurt bad! You fuckers!
ลดเกาะไป2อันเหรอ จะน้อยไปไหม น้อยไปไหม อะไรวะบัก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 อะไร
Get away! Have your eyes, people! I can't see! I'm taking that shit out!
ยังไงอะเสร็จหรือยังอะ โคตรนานอะ เออ
I'm done now.
แค่นั้นแหละ
I'm done. Am I done?
That was a shitty thing for me to do to you. But now you're done, and we're patched in good here. There are no hostiles in your area, and we're sending a squad to pick you up.
เดี๋ยวไป เก็บ กระเป๋าน้ำเงินตรงนู้น แป๊บนะครับไม่ใช่กระเป๋าผิด
You all right?
Yeah, I'm okay.
เก็บ ของเงินตรงนี้ก่อนโอเคอะไรวะ ซุปเปอร์90คืออาลุยหรือ ขอของดีๆหน่อย โอ้โห อะไรวะเนี่ยให้อะไรมาวะเนี่ยแต่ละอย่าง พุ่งลงบันไดด้วยวิธีการโผ ก็ อนุญาตเปลี่ยนปืนสักครู่นะครับตะกี้ เดี๋ยวนะ อันนี้ป่ะอันนี้ดิ
Agent, we got some evidence about an interesting alliance you might want to take a listen to.
โอเค
And I'm sad to say we now know what happened to our helicopter back in Brooklyn.
เวฟ M1
Have a listen.
อันนี้ดิ อันนี้ ก็ ไม่ใช่อันนี้ติดอยู่กับปืนไรเฟิล อะไรวะ นี่ป่ะนี่ไม่ใช่อันนี้ติดกับไรเฟิล ติดกับ M1 ติดกับไอ้แล้วไอ้กระบอกนั้นมันคือปืนอะไรวะ เดี๋ยวนะสักครู่นะครับขออนุญาต แกะอะไรก่อนเอาอะไรหาย อ๋อนี่ไง เป็น High Violet จริงๆด้วย โอเค เป็น High Violet ไม่ใช่ Violet พูดผิดเป็น High Velocity Magazine น่าจะทำให้ปืนแรงขึ้นหรือเปล่า ไม่แน่ใจ 90ดีฮะ ดูให้เกาะมา500 500จริงๆนะ ความแน่นเพิ่มขึ้นเป็น500นะครับแต่ว่าลดค่าไฟฟ้าลง เฮ้ยเรามี 6% Heal on Kill ด้วยสุดยอด นี่ต้องใช้แล้วแหละ นะครับจะเห็นว่ามี 6% Heal on Kill นะครับ Health on Kill ก็โอนะ ยิงตายก็บวกเลือดด้วยแหลมเป็ด เดี๋ยวก่อนอันนี้ ของเวล22อันนี้เวล25 Supply Station เด้งเลือดเร็วขึ้นแล้วก็ อะไรวะ Sticky Bomb ไม่เกี่ยวเราไม่ได้ใช้อันนี้ Supply Station ประมาณนี้แหละ โอเค ไม่น่าจะแย่ ขอปรับนู่นนี่นั่นอีกนิดหน่อยโอเคครบแล้ว ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ โอเค sniper ลูกซอง ปืนพก ได้อยู่ ครับเอาเป็นว่าขอตัดคลิป ตรงนี้เลยแล้วกันนะจ๊ะสำหรับใครที่ดูถึงตรงนี้นะครับ ก็ขอบคุณมาก อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะจ๊ะ แล้วก็อย่าลืมกดแชร์ผ่าน Facebook ผ่าน Google Plus ให้ด้วยนะครับ แล้วก็ สุดท้าย พักนี้ฝนตกหนักมากนะครับแบบเดินออกไปทีหัวเปียก จะออกไปไหนก็พกร่มไปด้วยนะจ๊ะ แล้วก็สุดท้ายของสุดท้ายของสุดท้าย อย่าลืมรักษาสุขภาพด้วยไปแล้วบายบี